วันนี้ฝนตกครับผม ฝนตกอย่างแรงเลย วันนี้ก็เลยออกมาดู บ่อปลานะครับผม จะมีพวกปลา ดุกนะผมปลาดุก แล้วก็ปลาหมอนะผมชอบออกจากบ่อ บ่อนี้เป็นบ่อปลานิลก็ไม่เท่าไหร่ แต่บ่อโน้นครับผม ก็เลยต้องออกมาดูนะผม โอ้ฝนตกแรงครับผม ทั้งฝนและทั้งลม ดีไม่มีฟ้า นี่จุดนี้ครับผม จุดที่น้ำไหลเข้า น้ำจากภายนอก ไหลเข้านี่ ปลาเขาชอบออกมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาดุกนะผมปลาดุกปลาช่อน แล้วก็ปลาหมอนะครับ บ่อโน้น น้ำจากถนนไหลเข้าเยอะเลยนะครับผม ดีที่มีท่อระบาย ดูบรรยากาศครับท้องไร่ท้องนา อันนี้เป็นบรรยากาศ ท้องนานะผม บรรยากาศดีมากเลย มาดูครับ ปลาออกจากบ่อนะครับผม อันนี้ที่ที่เราจับได้นะผมกำลังออกเลย นี่ผมมีแต่ไซส์นี้ครับผม ปลาดุก ไซส์ตัวโตๆ เดี๋ยวก็ออกอีกครับผมก็ต้องคอย ดูอย่างนี้นะครับผมเวลาฝนมา เราไม่ได้วางตาข่ายรอบบ่อนะครับบ่อนี้